สวัสดีครับ ผมนาย vaivit สมจิตศรีปัญญา
สวัสดีครับ ผมนายพายุวานวงศ์
ครับผมสำหรับวันนี้พวกผมจะมาสอนเรื่องทักษะการยิงลูกฟุตบอลนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทักษะการยิงฟุตบอล ก่อนเรา จะเริ่มทำการสอนทักษะการยิงฟุตบอล ก็ต้อง warm up กันก่อนนะครับ
1. วางเท้าหลักหรือเท้าซ้ายอยู่ระดับเดียวกันกับ 2. แบะเท้าข้างที่จะใช้เตะให้ปลายเท้าหันออกไปจากตัวเป็นมุมฉาก 3. เหวี่ยงเท้าที่เตะโดยใช้สะโพกใช้แรงเหวี่ยงจากสะโพก
ต่อไปเราจะทำการสอนทักษะ การยิงฟุตบอลด้วยลูกหลังเท้า
การยิงบอลด้วยหลังเท้า 1. การวางเท้าให้ส้นเท้าของเท้าวางอยู่เสมอแนวต่ำสุดของลูกฟุตบอล การยิงให้ใช้ส่วนที่แข็งที่สุดของหลังเท้า